ครับสวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมเนาะอุ้ยอันโค้งสุดท้ายแล้วครับแม่เลียนฟฝันอยู่บ่ครับคุณแม่
จ้า โอ้ยว่าก็ว่าฝันนั่นล่ะฝันอีกก็เลยโทรหา
ครับผมคุณแม่ฝันว่าจั่งใดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
โทรหาอันนั้นว่าฝันว่าย่างไปเฮือนนั่นล่ะย่างไปเฮือนเฮือนเรื่อยนั่น
ครับ
เลยไปนอนนอนเล่นอยู่ในแคนั่น
ครับ
ฝันว่าไปนอนเล่นอยู่ในแค
ครับ
นอนเล่นอยู่ในแคบัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นฮ้องโอ้ยอยู่บ้านบ่อยู่บ้านบ่เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยบ่ปากนะก็เลยย่างย่างออกมาย่างเปิดประตูออกมาก็เห็นเพิ่นผู้ชายจ่อยๆคนผู้เก่านั่นล่ะเอ้ยจังไดก็เคยฝันเห็นตั้งแต่เขาลุงนี่อะแท้คิดอยู่
ครับ จ่อยๆสูงๆคนผู้เก่าห้วยบ่แม่นผีนาบ่ล่ะครับแม่เลียน
ก็ว่าผีนานั่นแล้ว
ครับ
ว่าผีนาผู้เก่านั่นล่ะว่าเออฝันเห็นเราอีกแต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นเราแต่พุ่นล่ะแต่เพิ่นมาบอกเลขแต่
ครับ
ย่างไปหาไปพ้อเฮือนเพิ่นน่ะ
ครับผม
เพิ่นผัดมาฝันว่าเพิ่นมาเองเพิ่นมาฮอดเฮือนย่างนำทางล่ะเพิ่นบ่ได้เข้าไปในเฮือน
ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นว่าเปิดประตูออกมาบ่บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็นอนเล่นว่า
ครับผม
บ่มีทางไปทางมาก็นอนเล่นจังซี่ล่ะก็เลยว่าเว้ากับเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
เอานี่อันนั้นเอากล้วยมาให้เพิ่นว่า
ครับ
กล้วยผัดกล้วยหน่วยเดียวกล้วยหน่วยหนึ่ง
กล้วยหน่วยหนึ่งครับผม
แม่นกล้วยหน่วยหนึ่งผัดมีเลขอยู่ในในในกล้วยนั่นมีเลขอยู่ในกล้วยนั่นบ้านคนเขียนไว้แล้วหนึ่งสี่
ครับผม
โอ้ยจังสี่ก็หูเอามาให้เนาะกล้วยหน่วยเดียวก็คืออยู่ในใจอยู่ดอก
ครับถ้ามีตัวเลขหนึ่งสี่
คิดว่าอยู่ในใจอยู่ของบ่หารปากนะก็เลยได้เอาน้ำเพิ่นที่แรกว่าสิบ่เอาเด้
ครับ
เพิ่นว่าเอาเพิ่นว่าเอาเอาเพิ่นว่า
ครับผม
ก็เลยเอาเอามาเพิ่นไปไปก่อนเพิ่นว่าอย่าลืมเลขตัวเก่านำเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เอ้าหน้านี่ตัวนี่ว่าตื่นขึ้นมาแม่นหน้านี่ตัวคนผู้เก่านี่ตัวก็เลยว่าน่ะ
เลขตัวเก่าอันตัวใดก่อครับแม่เลียนที่เห็นอยู่ใน
เลขตัวเก่านั่นสี่แปดเจ็ดสี่เห็นในอันนั้นเพิ่นเห็นในบ้านเห็นในบ้านเลขที่เพิ่นนั่น
บ้านน่ะ ครับ
โตที่ว่าฝันว่าไปพ้อเพิ่นอยู่ไปทางสุดนั่นบ่มีทางไปนั่น
ครับ
ก็เลยไปทักทายกันเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยู่นี่นั่นเฮือนข่อยอยู่เฮือนหลังนั้นน่ะบ้านเลขที่ข่อยนั่นบ้านเลขที่น่ะสี่แปดเพิ่นว่า
ครับผม
ตัวนี้บ้านเลขที่อันนี้ของลูกของเพิ่นว่าบ้านเลขที่เจ็ดสี่เพิ่นว่า
ครับ อีกหลังหนึ่งเจ็ดสี่
แม่นหลังหนึ่งเจ็ดสี่หลังหนึ่งน่ะสี่แปดเพิ่นว่า
ครับผม
ก็เลยว่าโอ้ยสิไปทางไหนน้อนี่ข่อยบ่ฮู้ทางไปเด้อมันตันก็เลยว่าไปไปไปสิไปส่งเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ไปบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
ครับ อัน
ทางมันตัน
บาดนี้แม่เรียนครับ อัน เห็นตัวเลขในกล้วยหนึ่งสี่สีหยังครับนี่ สีแดงสีดำ
เห็นว่ากล้วยในหนึ่งสี่นั่นสีพ่นเขียนไว้นั่นคือกันคล้ายๆมันสีสีออกแดงนวลๆ
อืม แดงนวลๆครับ
แม่นแดงนวลๆมันแดงบ่แปดน่ะนะมันแดงนวลๆนะมันแดงงามว่าซั่นแม่เลขหนึ่งสี่นั่นงามเพิ่นเขียนใส่ไว้
หนึ่งสี่ ครับ ครับ
กล้วยก็กล้วยหน่วยหนึ่งบัดนี้เอ้าว่า
กล้วยก็เก้าเดะคุณแม่เรียน คันถ้าไปเอากับกล้วยเนาะ
เออคันแม่นแปะก็คันแม่นแปะก็เก้าสี่หนึ่งไปสั่นบ่ว่าคันแม่นเลขสามตัวนะ
โอ้ คันถ้าแม่นเลขสามตัว
แต่ว่ามันหั้นบ่เห็นเลขสามตัวเห็นแต่สองตัวเขียนไว้ในกล้วยน่ะ
อืม เก้าสี่หนึ่งเนาะ คันถ้าแปลเป็นสามตัว
แม่น
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้เดะครับ เพราะว่ามันกล้วยหน่วยหนึ่ง
แม่น
ครับ
ลุกขึ้นมาก็โอ้ยมาฝันเห็นห้วยว่ะ
อืม
ก็เลยถาอันโทรหานี่ล่ะโทรหาเบ้าแอมนี่ล่ะ
หนึ่งเก้าสี่ โอ้ ครับ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆครับแม่เรียนเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับ เดี๋ยวบ้านเลขที่เอื้อยตัวใดเกาะครับ บ้านเลขที่เอื้อย
บ้านเลขที่นั่นก็เก้าสามบ่หรือแปดสามเก้าสาม
เก้าสามบ่ครับ เที่ยวก่อนเก้าสามเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เก้าสามน่ะ
แม่น
บ่าวแอมจำได้คร่าวๆอยู่
เออ
บ้านเลขที่
สอง
หือ
สองเก้าสาม
สองเก้าสามบ่ครับ สามตัวเลยบ่ครับนี่
แม่น
สองเก้าสามครับผม อืม ขอบคุณแม่เรียนหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมเราทงครับ
จ้า
เอฟ ซี ครับ
จ้าฝันแค่นี้ล่ะจ้า
ครับ ครับ ขอบคุณครับแม่เรียนครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับ
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่เลี่ยนค่ะท่านผู้ชม กล้วย เห็นผีนาเอากล้วยมาให้หนึ่งหวี เห็นเลขหนึ่งกับเลขสี่ค่ะท่านผู้ชมอยู่ในกล้วยชัดเจนชัดแจ๋วเป็นสีแดง กล้วยกับเก้าก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม เลขเก้ากับเลขหกมันโตวเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่งสี่หรือหกหนึ่งสี่บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่สองเก้าสามแล้วก็สี่แปดเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ